สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับปาล์มลินพาซ่านะครับวันนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่ามีตัวสินค้าใหม่นะครับจากทาง Sony นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยโหสอบถามกันเข้ามาเยอะมากครับว่าเมื่อไหร่พี่จะรีวิวกันสักทีนะฮะก็วันนี้ก็เลยมาจัดกันให้แบบด่วนๆเลยนะครับสำหรับ Sony WH หนึ่งพัน X เอ็ม สี่ ครับผม หลังจากที่ทำการแกะกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอกับตัวแพ็กเกจแบบนี้นะครับที่เป็นตัวเคสของเขานะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยหน้าตาก็เหมือนกับในรุ่น เอ็ม สาม เลยนะครับแต่ว่าภายในเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับตัว accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยสาย AUX นะครับแล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอะแดปเตอร์สำหรับใช้บนเครื่องบินมาให้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวหูฟังนะครับที่อยู่บนนี้เลยนะครับอยู่บนหัวจอนตัวนี้นั่นเองนะครับผม โดยรุ่นที่เป็น เอ็ม สี่ ตอนนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าเขามีการปรับปรุงและพัฒนาในส่วนต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับถ้าดูจากตัว หูฟังก่อนนะครับภายนอกเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยก็จะไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงนะครับบอกให้คุณผู้ชมทราบสักนิดนึงแล้วกันครับว่าถ้าสังเกตดูนะครับในส่วนของตัวโลโก้ เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้นะครับในรุ่น เอ็ม สี่ เนี่ยก็จะเป็นสีแบบจางๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนด้านข้างนะครับเขาก็จะมีเป็น ตัวชื่อรุ่นนะครับบอกเอาไว้นะครับว่าตรงนี้เลย WH พัน X เอ็ม สี่ นะครับก็สังเกตจากตรงนี้ก็ได้นะครับในส่วนของตัวหูฟังเนี่ยนะครับตัวไซส์ขนาดแล้วก็ตัว ear pad ต่างๆเนี่ยก็ยังมีลักษณะที่เป็นคล้ายเดิมนะครับแต่ว่ามีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เอาไว้ detect การสวมใส่นะครับเขาจะอยู่บริเวณตัว ear cup นะครับทางด้านซ้ายนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเซ็นเซอร์อยู่เล็กๆตรงนี้นะครับทำให้มันสามารถ detect ได้ว่าตัวหูฟังเนี่ยมันถูกสวมใส่อยู่หรือเปล่านะครับเวลาที่เราถอดออกมาเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการ pause เพลงให้นะครับตอนใส่กลับเข้าไปปุ๊บเขาจะเล่นเพลงให้ต่อแบบอัตโนมัติเลยครับผมนอกจากนี้ครับในส่วนต่างๆก็ยังคงเป็นตัว faceplate ที่สามารถ touch ได้นะครับโดยจะอยู่ที่ทางด้านขวาเช่นเดิมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การเพิ่มลดเสียงนะครับก็คือปัดขึ้นปัดลงนะครับเหมือนกับรุ่นเดิมเลยนะครับการใช้งานเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังสามารถข้ามย้อนเพลงได้ใครที่เคยใช้งานในรุ่นเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็พอเปลี่ยนมาใช้เป็นรุ่น เอ็ม สี่ เนี่ยก็สามารถใช้งานแบบเดิมได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีฟีเจอร์นะครับที่เป็น Quick Attention นะครับสำหรับการฟังเสียงภายนอกนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับก็เราสามารถยกมือขึ้นมาแนบที่ตัว faceplate ด้านขวาได้เช่นเดิมนะครับเหมือนกับในรุ่นก่อนเลยนะครับตัวปุ่มเปิดปิดนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับตัวปุ่มเปิดปิด power ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ยังสามารถใช้เป็นการเปิด pairing ได้นะครับด้วยการกดค้างเอาไว้นะครับก็จะมีในส่วนของปุ่มที่เป็น custom นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับเพิ่มเติมได้ในตัวแอปพลิเคชันนะครับว่าเราจะเลือกใช้เป็น Google Assistant นะครับในการออกคำสั่งเสียงหรือว่าจะเป็น Amazon Alexa หรือว่าจะเปลี่ยนให้เป็นการเปิดปิด Noise Cancelling แล้วก็ Ambient Mode ได้นะครับผมนอกจากนี้ครับเขาก็ยังมีตัวพอร์ตที่เป็น AUX มาให้นะครับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถใช้สาย AUX ที่เขาให้มาได้นะครับในกรณีที่ต้องการใช้หูฟังตัว เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เนี่ยแบบต่อสายก็สามารถเชื่อมต่อเข้าที่พอร์ต AUX ตรงนี้ได้ทันทีนะครับโดยจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตชาร์จไฟนะครับที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีการชาร์จแบตที่ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับคือใช้การชาร์จไฟเนี่ยจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ราวๆสามชั่วโมงนะครับผมในส่วนของตัวก้านปรับระดับนะครับก็ต้องบอกว่ายังสามารถปรับได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีศีรษะที่ค่อนข้างใหญ่นะครับก็สามารถปรับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้การสวมใส่เนี่ยมันมี fitting ที่ดีนะครับเขามาพร้อมกับตัว headband นะครับที่มีความนุ่มนะครับเรียกได้ว่านุ่มเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับทำให้มันไม่กดทับศีรษะนะครับและนอกจากนี้ครับต้องบอกว่าตัว ear pad ของเขาเนี่ยนะครับสามารถสวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามีการบีบที่น้อยลงนะครับแต่ว่ายังสามารถให้คุณภาพเสียงเนี่ยที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยแม้ว่าตัวเบสมันลดลงไปนะครับแต่ก็ยังมีข้อดีนะครับก็คือเราจะได้พวกเสียงกลางที่ชัดขึ้นนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบเสียงที่มันรู้สึกว่าฟังสนุกเบสหนักแน่นเนี่ยก็สามารถปรับเพิ่มเติมในส่วนของแอปพลิเคชันได้ครับ ในส่วนของตัว driver นะครับก็ยังคงใช้เป็นขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าตอบสนองย่านความถี่ต่างๆนะครับได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับสามารถเล่นต่อเนื่องนะครับได้นานสูงถึง สามสิบ ชั่วโมงนะครับอันนี้ในกรณีที่เปิด Noise Cancelling ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปิด Noise Cancelling นะครับทาง Sony เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถใช้งานต่อเนื่องนะครับได้สูงถึง สามสิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับการชาร์จแบตเตอรี่ก็ยังใช้เวลาเท่าเดิมนะครับคือจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับโดยประมาณ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของตัว Quick Charge นะครับที่ใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่ สิบ นาทีนะครับแต่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้สูงถึง ห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวครับก็เรียกได้ว่าช่วยประหยัดเวลาในการใช้งานได้เยอะขึ้นทีเดียวครับในส่วนของตัว Bluetooth นะครับเขาก็มาในเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับและยังสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ สอง เครื่องพร้อมกันอีกด้วยครับผม Codec นะครับมีมาให้เลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็ แอล ดี เอ ซี นะครับผมเรียกได้ว่าในส่วนของมือถือที่เป็น iOS หรือว่า Android เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณภาพที่สูงทีเดียวครับ หลังจากที่เราดูในส่วนของสเปคไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวฟีเจอร์กันบ้างครับ ว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ ในรุ่นที่เป็น พัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เนี่ยนะครับ ทาง Sony เนี่ยเขาก็มีการพัฒนานะครับ ปรับปรุงนะครับ ให้ตัว Noise Cancelling ของเขาเนี่ยนะครับสามารถตัดเสียงรบกวนในย่านความถี่สูงได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าย่านความถี่สูงในที่นี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีจำพวกเสียงที่เป็นเสียงสูงต่างๆครับ อย่างเช่นเสียงแอร์หรือว่าจะเป็นพวกเสียงที่เป็นบีบแตรรถอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเสียงพูดคุยกันที่เป็นเสียงที่อยู่ไกลๆนะครับทำให้ตัว Noise Cancelling ที่อยู่ใน พัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เนี่ยนะครับสามารถตัดได้เงียบกว่าเดิมมากทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับทาง Sony เนี่ยเขาก็ยังมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของ Optimize เอ็น ซี นะครับทาง Sony เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เราสวมใส่เข้าไปเนี่ยสรีระของหูแต่ละคนเนี่ยนะครับจะไม่เท่ากันนะครับทำให้ fitting เนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ Noise Cancelling อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นักนะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยนะครับก็เลยจะเข้ามาแก้ไขในส่วนนี้ทำให้เขาเนี่ยสามารถ optimize บริเวณหูของเราได้นะครับว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับทำให้มันสามารถตัดเสียงรบกวนเฉพาะบุคคลได้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับ นอกจากนี้นะครับทาง Sony เนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของตัว Ambient มาให้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงภายนอกได้นะครับ แต่ว่าเขามาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ครับ นั่นก็คือ Speak to Chat นะครับ เรียกได้ว่าเวลาที่เราต้องการจะสื่อสารกับใครเนี่ยนะครับ โดยปกติถ้าเป็นในรุ่นก่อนๆหรือหูฟังรุ่นอื่นๆเนี่ยเราจะต้องหยุดเพลงก่อน แล้วก็ถอดหูฟังออกมาเพื่อสนทนากับคนที่จะคุยกับเราถูกไหมครับ แต่ในรุ่น เอ็ม สี่ เนี่ยนะครับเขามีตัวไมโครโฟนที่สามารถ detect เสียงพูดเราได้ครับว่าเรากำลังสื่อสารกับใครอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเรากำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับตัวระบบที่เป็น Noise Cancelling แล้วก็เพลงเนี่ยนะครับเขาจะตัดการทำงานลงนะครับแล้วเปิดเป็น Ambient เพื่อรับเสียงจากภายนอกเข้ามาทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถพูดคุยกับบุคคลอื่นได้นะครับโดยที่ไม่ต้องถอดหูฟัง และก็ไม่ต้องกดหยุดเพลงด้วยตัวเองเลยครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่มีความฉลาดมากๆนะครับโดยที่ทาง Sony เนี่ยเขาปล่อยออกมาให้ใช้กับในรุ่น เอ็ม สี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับหากคุณผู้ชมนะครับที่เป็นคนที่เดินทางบ่อยๆ ไปตามสถานที่ต่างๆ เยอะๆนะครับทาง Sony เนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของฟีเจอร์ที่เป็น Adaptive Sound Control มาให้นะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยนะครับอยู่กับ Sony มานานมากแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่คอย detect นะครับในส่วนของการเคลื่อนไหวหรือว่าการใช้งานของเรานะครับในลักษณะต่างๆนะครับโดยนะครับเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของ staying นะครับเขาจะ detect ว่าเราเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเราเดินอยู่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนโหมดเป็น walking นะครับเพื่อปรับในส่วนของตัว ambient sound control ต่างๆนะครับให้มันสมดุลกับการใช้งานของเรานะครับและถ้าเรากำลังวิ่งอยู่นะครับทาง Sony เนี่ยเขาก็จะ detect ได้นะครับ เขาก็จะสามารถปรับในส่วนของตัว Ambient เนี่ยให้มันได้ยินชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อรับเสียงจากภายนอกให้มันคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้หากคุณผู้ชมนะครับอยู่บนรถโดยสารหรือว่าอยู่บนรถประจำทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทาง Sony เขาก็จะปรับนะครับในส่วนของตัวโหมดเนี่ยให้กลายเป็น Transport นะครับ ซึ่งตัว Transport เนี่ยนะครับเขาจะเป็นในส่วนของการตัดเสียงรบกวนนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้ยินเสียงเพลงอย่างเต็มที่นะครับ โดยที่ไม่มีเสียงรบกวนสอดแทรกเข้ามาครับผม นอกจากนี้นะครับทาง Sony เนี่ยเขายังปรับเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ดี เอส อี อี Extreme เข้ามาในรุ่น เอ็ม สี่ นี้ครับทำให้นะครับเวลาที่เราเล่นไฟล์เพลงที่เป็นพวกไฟล์ เอ็ม พี สาม เนี่ยนะครับก็จะมี เอ ไอ นะครับที่คอยประมวลผลและก็ up sampling ให้แบบ real time เพื่อคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของ สามหกศูนย์ Reality Audio นะครับที่ทาง Sony เนี่ยนะครับเขาจับมือร่วมกับทาง Tidal แล้วก็ Deezer นะครับเป็นการจำลองนะครับในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยให้มันมีความเป็น สาม มิติมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่เราดูในส่วนของสเปคต่างๆ มาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทดสอบเสียงกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเสียงของ พัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly.
Cold wind coming, blowing up a storm. Blue moon shining on that man, lighting up the way home.
First time we met, I knew I had to make you mine. Couldn't see all the warnings, cause you looked so fine. When I look into your eyes, my heartbeat stops. Live a beautiful life, there's no love. I don't, I don't need you. Your love just doesn't feel true. But
Ambient sound. Ambient sound control off. Noise cancelling.
เสียงที่คุณผู้ชมกำลังได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นเสียงการใช้ไมค์ของตัวหูฟัง Sony WH หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ชัดไหมฮะ ทดสอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ
เอาละครับหลังจากที่ชมการทดสอบเสียงไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมนะครับได้ฟังกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่สังเกตได้เลยนะครับที่มีความพัฒนามาจากในรุ่น เอ็ม สาม เนี่ย ตัว เอ็ม สี่ เนี่ยนะครับให้เสียงที่มันมีความเคลียร์คมชัดจะแจ้งมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับในย่านเสียงกลางเนี่ยมันจะมีความเปิดเผยมากขึ้นนะครับรายละเอียดพวกเสียงเครื่องสายเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยดูคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เสียงร้องเนี่ยนะครับสามารถโฟกัสได้ดีขึ้นนะครับไม่มีพร่าไม่มีเสียงแตกแล้วก็ให้รายละเอียดของคำร้องเนี่ยที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของย่านเสียงต่ำนะครับในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าให้ตัวเบสที่มีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังคงเอาไว้ซึ่ง Impact ที่ดูหนักหน่วงหนักแน่นแล้วก็ฟังสนุกตามแบบฉบับของ Sony อยู่เช่นเคยนะครับผมในย่านของเสียงสูงเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยให้เสียงสูงที่ทอดตัวได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีปลายเสียงที่มันใสเคลียร์ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าในรุ่นนี้เนี่ยนะครับทาง Sony เนี่ยเขาจัดเต็มมาให้ทั้งตัวฟีเจอร์นะครับแล้วก็เรื่องของเสียงอย่างเต็มที่เลยครับผม ในส่วนของตัว พัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่ามีการอัปเกรดนะครับฟีเจอร์ต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายจากในรุ่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตัดเสียงรบกวนนะครับในส่วนของตัวไมค์คุณภาพเสียงต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าปรับปรุงมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับนอกจากนี้นะครับราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถแวะเข้ามาทดลองฟังตัว demo ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่าก่อนได้นะครับส่วนสาขาอื่นๆเนี่ยจะทยอยตามไปเร็วๆนี้ครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็คือในส่วนของการรีวิว Sony WH พัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ